สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาในเกม โลบล็อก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 
รอบอง
อันนี้มันคือด่านอะไรอะ
ด่านแข่งค่ะ
แข่งแข่งฟันดาบเหรอว้าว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 
หลังจากนั้นเราก็มีดาบอยู่ในมือเรา เราจะกดแบบ ต่อยได้ แบบนี้เลย
อ๋อ
มันจะมีพลัง ให้ด้วยนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีพลังงี้เลยเหรอ คืออะไรอ่ะ มันต่อยเตะได้เลยเหรอ นี่มัน auto auto train แล้วเราจะไปทำอะไรกันเนี่ยช้า
ไม่รู้ว่า หนูว่าเขาต้องเข้าตรงนี้ เขาบอกว่าต้องเข้าตรงนี้อ่ะ
ไอ้ข้างบนมันปิดยังไงเนี่ย
เอาให้ ตายเลย หนูตายเลยอ่ะ
ไอ้ข้างบนตรงนี้ tutorial ที่มันปิดยังไงอ่ะ
หนูตายอ่ะ
เอา พ่ออยากปิดตรงนี้แต่ไม่รู้ปิดยังไง เล่นในนี่มันยากอ่ะ ไหน อะไรอีกเนี่ย เต็มไปหมดช้าเล่นบนคอมมันเล่นยากไอ้เล่นบนจอยมันเล่นยากอะช้า
ไม่ยากหรอก
เนี่ยมันขึ้นอะไรมาเต็มไปหมด
เรียนแบบนี้ไหม
อันไหนลองลองอีกทีดิ พอถือดาบแล้ว ตรงตรงนั้นคือ วี ไอ พี Zone อันนี้ safe zone ออกไปตรงนี้ก็คือต้องสู้ใช่ไหมเอ้า โดนอีกแล้ว อ๋อไอ้ตรงกลางนี้คือที่สู้เหรอ เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว ตีตีฟันฟันฟันเย่เอา โดนอีกแล้วอะช้า พอจะไม่ยอมจะไม่ยอมมาใครก็ได้มาเลย ช้าอย่าตามพ่อมา
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
นี่ลุงคนนี้ดิลุงคนนี้เย่ เย่เย่เราช่วยกันดิชาเราอย่าฟันกันเอง
ว้าว
เอ้ยอันตรายนี่สู้คนนี้ช้า โอ้ยชาชนะเปล่า
ได้
แต่พ่อจะไปฟันมันแล้ว มาสิ
มาที่เจ้ากระจอก คุย
ไม่เพราะชาพูดดีๆ
มาสิมาสิ
เรา โอ้ยฟันผิด ไม่รู้อ่ะ โอ้ยคนนั้นมัน มันพลังมันเยอะมันต้องหนึ่งจุด ห้าล้าน เอา ใช่เพราะนั้นพลังมันเยอะอะเราต้องไปสู้กับคนที่พลังน้อยๆนี่ เราต้องซ้อมก่อนเปล่า เราทำยังไงถึงได้เพิ่มพลังเยอะๆอะชา ซ้อมไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยพลังพ่อแค่หกร้อยเองอะ ชาพลังสองร้อยเอง มันสนุกไหมอาชาเนี่ย มันมี ทำอะไรได้อีกไหมเนี่ยอ่ะดูซิว่าเรา เรามีเพชรไหม โอ้ย ทำไมถ้าเดินพ่อไปอย่างนั้นอะ ฟันอย่างนี้ไปเรื่อยก็ได้เหรอ แต่เราต้องกดเองอะ โอ้พันหนึ่งแล้ว ขอไม่สู้
ยังไม่พังเลยอะลองดูสิ
โอเค พ่อยืนรอ นี่พ่ออยากไปสู้กับไอ้คนแปดร้อยเนี่ยเราจะได้ชนะ โอ้ยชายเยอะกว่าพ่อแล้วไปยัง นี่พ่อจะไปหาคนสู้แล้ว ไหนใครจะมาสู้บอกมาเลยมามามา โอ้ยคนข้างหลังนี่ เย้เย้ อ้าว พ่อฟันโดนสองคนเลยเหรอนี่คนนี้ดีกว่าเย้ มามาเอ้าคนนี้มันพลังเจ็ดพันน่ะ โอ้ยไปสู้มันยังไงเราพลังแค่พันเอง โอ้ยเราดาดาบทอง พ่อมีดาบเอ้ยใช่ยะ
หนูไม่มีดาบทองอ่ะ
ต้องฆ่าคนให้ได้ก่อนมะ ไอ้คนนี้ระวังนะเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยเย้พ่อแอบฆ่ามันได้ ชาต้องฆ่า เฮ้ยได้ดาบม่วง เย้ เพราะชนะคนแปดพัน
ทีเดียวตายเลยเหรอ
ใช่พ่อเก่งพ่อดาบทอง
พอหนูดับ ดับลำแสงอ่ะดู
ใช่ อย่ามาใกล้พ่อดิอ่ะพ่อให้ค่าแค่อีหนึ่งอ่ะ เอาไหม
ไม่
ลองดูลองดูเผื่ออยากได้ดาบทองด้วยไง อ่ะ เอาดิ ว้า ดาบเปลี่ยนสียัง ยังไม่เปลี่ยนเหรอ เฮ้ยพลังพ่อมันมันเป็นพุ่งพุ่งอย่างเงี้ย
พ่อฆ่าหนูสิ
พลังพ่อพุ่งพล่านมากเลยอะ
หนูได้ดาบทองด้วย
เอาเลือดทองแล้วเหรอ เย้
ของเราก็เป็นของหนูก็เป็นหนึ่ง
ช้าระวังคนนี้เข้ามาค่ะนี่พ่อแก้แค้นให้แล้ว เราแก้แค้นให้นายแล้วนะ
แล้วแข็งแกร่งดิ
มาใครจะมาสู้กันเราไอ้
มาสิ
เอ้ย ช้ามาใกล้ๆพ่อแล้ว ไม่มีใครกล้ามาสู้กับเราเลย
ข้างไหนอ่ะ
ต่อยมวยดีกว่า เอ้ยคนนี้มา เอา แขนมันสั้นน่ะโดนฟันไปเลยเอาไหมเอามาโอ้ เจ็บ เย้
ข้างไหน
นี่ไง นี่คนนี้จะออกมาสู้กับพ่อไหม คนนี้คนนี้ โยโย่โอ้โหคนนี้พลังสองล้าน จะไปสู้กันได้ยังไงเนี่ย พลังสองล้าน เอา โอ้โหพลังสองล้าน ใครจะไปสู้ได้ ตรงนี้คือเขาทำอะไรกันเนี่ยอ๋อคนพลังสองล้านนี่ไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ เราพลังสามพัน จะไปสู้กับสองล้านนี่ยังไง ถามมาเตะบอลกันไหม
ไหน
นี่ไง เตะไม่ได้อ่ะมันหนับบอลเฉยๆอ่ะ เฮ้ย เอา เราไม่ได้ตั้งตัวอยู่ๆนายก็มาฟันเราทำไม นายมาฟันเราใช่ไหม เย้
หนูเท่าไหร่พันอ่ะ
หนูพันเจ็ด
พันเจ็ดแล้วพ่อ
พอสามพันเจ็ด แต่ต้องฟันเรื่อยๆมันจะได้เพิ่มไง โอ้ธิชาตอนนี้พันพันเก้าแล้ว ขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟันตะข่ายโกดีกว่า ฟันเห็ดดีกว่า
เดี๋ยวพันก็พันหนู
ไม่มีใครมาสู้ด้วยเลยอ่ะช้า โอ้มีอะไรให้เคลมเต็มเลยเนี่ย โอ้พลังหกพันแล้วช้าขึ้นไปเคลมของรางวัลดิ เนี่ยรางวัลเนี่ย นี่เป็นเท่าไหร่ห้าพันหกแล้ว มันมีให้หมุนด้วยนะนี่หมุน หมุนแล้วได้อะไรอ่ะ สปิน
สปินเลยอ่ะ
โอ้ยได้บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ power เย้
นี่หนูได้เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดพันโอ้ เท่ากับเจ็ดเท่ากันเลย จ้าตอนนี้เราก็เล่นเกมสนุกสนานนะเรามาลาคลิปกันบนเสาถกเสาโกกันไหม เฮ้ยคนนี้มาไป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  จ้าเรามาลาคลิปบนเสาโกกัน
หนูแข็งแกร่ง
เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อตอนนี้เราจะลาคลิปก่อน
หนู บังจอหนูแล้วว่า
เอามาทางนี้เนี่ย อยู่คนละฝั่ง นี่ ตอนนี้เราจะไปก่อนแล้วนะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยใครมาไปสู้กับคนนั้นก่อน ออกไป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  เย่เอา ช้าไปไหน
ไปแล้ว
ใครเดินมาเดินมาหาพ่อหน่อย เรามาลาคลิปกัน
ให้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  ให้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 
มีคนเดินตามมาไหมเนี่ยไม่มี โอเค bye bye see you later ใช้อีโมจิยังไง
บาย
bye
หนูใช้อีโมจิไม่ได้อะ
นี่อีโมจิอันล่างไง
หนูรู้เลย บา
บายเย้
ย